สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เช็คพลังงานของคุณและเขาก่อนนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ ฝั่งเขาเนี่ย มีพิจิก กันมังกรพฤษภ เขา เป็นคนรักครอบครัว เป็นคน จริงจังหนักแน่น เป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะ คือเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนยาก เป็นคนหนักแน่น ค่อนข้างหนักแน่น คือถ้าเขาคิดหรือตัดสินใจอะไรไปแล้วอ่ะ เปลี่ยนใจยาก แล้วก็เป็นคนที่มักจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรื่องที่เขา โฟกัสมากที่สุดก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิต เรื่องของครอบครัว ครอบครัวต้องสุขสบาย ครอบครัวต้องมั่นคง เป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นเสาหลัก เป็นคนที่ดูแลคนอื่น เป็นคนมีความรู้ เป็นคนที่แบบว่าชอบสั่งสอนคนอื่นด้วย ส่วนคุณ พลังงานของคุณดูเป็นเด็กเลย เมื่อเทียบกับเขา ลัคนาหรือราศีของคุณนะคะ มีเมษสิงห์ธนู เมถุน กุม มังกร คุณเป็นคนร่าเริงสดใส เป็นคนที่ ไม่ค่อยวางแผนอะไรมากมาย คือเขาอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรแบบจริงจังซีเรียสวางแผนมีแผนการเป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วก็เป็นคนแบบ ถ้าเปรียบเทียบนะเขาเป็นนักวิชาการอะ เป็นนักวิชาการส่วนคุณเนี่ยเป็นแนวแบบ artist ทำอะไรตามอารมณ์ทำอะไรตามใจ เอาความสุขเป็นหลัก ความสบายใจเป็นหลัก แล้วก็ชอบแบบความตื่นเต้นท้าทาย ไม่ชอบความนิ่งความสงบ เขาอ่ะจะเป็นคนเหมือนแบบเหมือนอยู่ในกรอบ มีกรอบ ของชีวิตค่อนข้างแบบชัดเจน แต่คุณเนี่ยจะเป็นประเภทที่ ชอบทำอะไรนอกกรอบ เพราะมันตื่นเต้น ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบลองอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของกับความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณรักใครชอบใครเนี่ย คุณไม่คิดหน้าคิดหลังเลย คุณเต็มที่กับคนคนนั้น คุณให้ใจไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเหมือนแบบตกหลุมรักง่าย รักคนง่าย แล้วก็ กล้าลุย กล้าแสดงออก กล้าแสดงความรัก ในขณะที่ฝั่งเขาอ่ะ จะเป็นคนที่เนิบๆ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป กว่าจะรักใครก็คือก็ช้า เปิดใจยาก วิ ต่างกันเลยนะ พลังงานต่างกันมากเลยนะ ทีนี้ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้หน่อย เป็นยังไง ว้าว Ten of Cups รักกันดีเหรอ Queen of Pentacles Six of Pentacles เป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ก็คือรักกันดีนะคะ ดูแลกันและกันดี แล้วก็ เขาก็มีคุณคนเดียว คุณก็มีเขาคนเดียว เป็นแบบนั้น นะ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ใครที่กำลังดูอยู่แล้วอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อีลุงตุงนางรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะ เพราะอันเนี้ยเท่าที่ดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ใจฟูอยู่เหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์แบบ สงบอบอุ่นนะคะ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย รักกันดี อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบหยุมหัว <laughs> ถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่กำลังหยุมหัวกันอยู่ตอนนี้ หรือ toxic อยู่ตอนนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ บอกไว้ก่อน แต่สามารถดูได้นะ ทีนี้คนคนนี้ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ Magician เอ้ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรคุณหรือเปล่าเนี่ย Justice Page of Wands อะ ใครที่คบกันมาแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะ เราว่ามีโอกาสที่เขาจะขอแต่งงาน ขอจดทะเบียน ขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พูดเรื่องแต่งงาน เพราะว่า แต่ไอ้เรื่องแต่งงานเนี่ยคือยังไม่ชัดเท่าจดทะเบียน เพราะว่ามันมีเรื่องของ justice เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย เรื่องเกี่ยวกับเอกสารอะไรขึ้นมา อาจจะเป็นการแบบจดทะเบียนสมรสกันก่อน แล้วเรื่องงานก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ เนี่ยมาพร้อมกับ Page of Wands นะ แล้วก็ Magician คือเขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุณนะด้วยการแบบขอพัฒนาความสัมพันธ์หรือขอแต่งงาน ขอจดทะเบียน ขอหรือชวนสร้างครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ แต่มันมีอะไรที่มันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของ การเดินหน้า แต่เราว่าเขาเหมือนกับเตรียมแบบเซอร์ไพรส์คุณอะแบบไม่ให้คุณรู้ก่อน ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อันนี้เราบอกแล้วคงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เพราะ Magician ขึ้นมาเหมือนเขาอยากจะเซอร์ไพรส์คุณอะอยากให้คุณแบบ ประหลาดใจ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์สิ่งที่ประหลาดใจอะเป็นเรื่องดีนะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีๆที่เขาเตรียมไว้ให้คุณ อะไรอีก Page of Swords Knight of Cups Eight of Swords ตัวเขาอะ เอาจริงๆเราว่าตอนเนี้ย เขาอยากจะทำให้ อยากหนึ่งอยากทำให้คุณประทับใจแล้วสองคือเขาค่อนข้างจะคิดเยอะอะว่า จะต้องทำยังไงดีเขาดูมีความกังวลนะคะดูมีความกังวล ว่าคุณจะโอเคไหมคุณจะตอบรับเขาไหม เราก็ยังรู้สึกว่าเขาจะขอคุณแต่งงานหรือขอคบอะถ้าบางคนเป็นคนคุยกันอยู่ก็อาจจะเป็นแบบการขอคบหรือการสารภาพรักอะไรแบบนี้นะแล้วเขามีความรู้สึกว่า มีความกังวลใจเล็กๆอะว่า มันจะสำเร็จไหมคุณจะ รับรักเขาไหมคุณจะตอบรับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขามี แอบปรึกษากับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเขาด้วยนะ แต่คุณไม่ต้องไปไอ้นี่นะไม่ต้องไปแบบว่าแอบถามแอบสืบอะไรอย่างนี้หรอกนะเพราะความตั้งใจแรกของเขาเลยเนี่ยอย่างที่บอกเขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณอะถ้าคุณรู้เยอะไปมากกว่านี้ถ้าคุณรู้อะไร มากมายถ้าคุณไปแอบถามคนนู้นคนนี้คุณจะไม่ได้ความเซอร์ไพรส์อะแล้วเขาก็จะแบบ เขาก็อาจจะรู้สึก fail เพราะว่าอุตส่าห์จะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณรู้หมดแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรู้ไว้แค่นี้พอแล้วก็ไม่ต้องพยายามสืบนะจะได้เซอร์ไพรส์ของจริง เขาวางแผนอนาคต ต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสถานะกับคุณน่ะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ ใน ระดับหรือเลเวลที่สูงกว่าเดิมนะคะอย่างเช่นเป็นคนคุยก็เปลี่ยนไปเป็นแฟนเป็นแฟนก็เปลี่ยนเป็นสามีภรรยาเป็น แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนมีแผนในเรื่องของการวางแผนชีวิตคือตอนเนี้ยเขากำลังวางแผนชีวิตต่างๆว่าจะทำอะไร1 2 3 4แต่ในนั้นมีคุณอยู่ในแผนของเขาด้วยนะคะบางคนมีแผนที่จะโยกย้ายงานเปลี่ยนแผน ไม่ใช่โยกย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือย้ายที่ทำงานบางคนต้องย้ายไปต่างจังหวัดบางคนต้องย้ายไปต่างประเทศและเขาอยากให้คุณไปด้วย หรือบางคนมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือถ้าเขาอ่ะอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว เขาจะคุยกับคุณเรื่องนี้แหละว่า คุณจะย้ายไปอยู่กับเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนยังไงกันเขาจะย้ายไปอยู่กับคุณหรือคุณจะย้ายไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราเห็นลูกโลกอะเราเห็นเรื่องของการเดินทางไกลอะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นสถานที่ ด้วย หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของแค่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง มีเรื่องต้องตัดสินใจที่ต้องคุยกันแบบจริงจังแบบเด็ดขาดต้องทำข้อตกลงกัน แต่ตัวเขาอ่ะมีแผนแล้วไว้แล้วแหละคือเขาก็อาจจะไปคิดแผนมาว่า1 2 3 4ถ้าคุณเลือกช้อยนี้จะเป็นแบบนี้ถ้าคุณเลือกช้อยนี้จะเป็นแบบนี้คือทำแผน มาให้คุณเลยอะแล้วคุณก็มีหน้าที่แค่อะดูแผนของเขาแล้วคุณก็เลือกตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ โอเค ในเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ด้วยพลังงานค่อนข้างเร็ว ไม่นานนะคะเดี๋ยว เขาคง เริ่มปฏิบัติการ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ